ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางสู่ญี่ปุ่น ในวิดีโอก่อนหน้านี้ของฉัน เรื่อง 5 สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนมาญี่ปุ่น ฉันได้พูดถึงหัวข้อที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันมากนักเช่น เรื่องหมีและการออกเดทในญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามฉันได้รับคำขอบางอย่างเกี่ยวกับเคล็ดลับที่จริงจังมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้การเดินทางของคุณที่ญี่ปุ่น สนุกและไร้ความเครียดมากขึ้น ประมาณครึ่งปีที่แล้วญี่ปุ่นก็ได้เปิดพรมแดนต้อนรับชาวโลกในที่สุด และฉันมั่นใจว่าหลายคนกำลังวางแผนจะมาญี่ปุ่น บางคนอาจจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำ ดังนั้นถึงเวลาที่จะบอกเคล็ดลับสำคัญที่คุณควรคำนึงถึงขณะวางแผนทริปของคุณแล้ว ข้อแรกรอยสักกับออนเซ็น นี่น่าจะเป็นคำถามที่ฉันได้รับบ่อยที่สุด ดังนั้นคิดว่าถึงเวลาต้องพูดถึงมันสักที ในญี่ปุ่นส่วนใหญ่รอยสักจะถูกห้ามในออนเซ็นและจะมีป้ายบอกไว้ชัดเจน อย่างไรก็ตามจากที่ฉันพบมาที่พักเล็กๆ อย่างเรียวกังที่คุณพักค้างคืนมักจะอนุญาตให้คนที่มีรอยสักเข้าใช้ได้ แต่คุณควรถามพวกเขาก่อนนะ แน่นอนว่าถ้าคุณมีรอยสักเต็มแขน หรือเต็มตัวก็คงจะไม่ได้รับอนุญาต แต่ถ้ามีรอยสักเล็กๆ จุดเดียว หรือ 2 จุดส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหา ถ้าคุณยังรู้สึกกังวลอยู่บางโรงแรม หรือเรียวกังจะมีพลาสเตอร์ไว้ให้คุณปิดรอยสักได้ด้วย แล้วคุณก็จะสามารถเข้าใช้ได้ โดยไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าคุณยังรู้สึกกังวลอยู่ก็ยังมีออนเซ็นส่วนตัวให้เลือกอีกมากมาย เรียวกังมักจะมีห้องที่มีออนเซ็นส่วนตัวคุณจะได้เพลิดเพลินกับวิวส่วนตัวกับคนที่คุณมาด้วย พวกเขาอาจจะมีออนเซ็นส่วนตัวแบบใช้ร่วมกันที่คุณสามารถจองได้ที่แผนกต้อนรับด้วย ถ้าเป้าหมายหลักของคุณคือการแช่ออนเซ็นฉันขอแนะนำให้ไปที่เบปปุในคิวชู เบปปุเป็นเมืองออนเซ็นที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น และโชตะออนเซ็นก็เป็นหนึ่งในออนเซ็นที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่น ที่นี่เป็นออนเซ็นสไตล์เมดเลสเพียง 3 แห่งในญี่ปุ่นทั้งประเทศ พวกเขามีออนเซ็นรวมถึงออนเซ็นส่วนตัวอีก 14 แบบให้คุณได้เพลิดเพลินคนเดียว หรือกับคนที่คุณเดินทางมาด้วย ข้อที่ 2 การเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมาเที่ยวญี่ปุ่น ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเดินทางไปญี่ปุ่น สิ่งแรกที่คุณต้องคิดให้ดีคือคุณอยากไปช่วงไหน เพราะแต่ละฤดูในญี่ปุ่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ในฤดูหนาวคุณสามารถไปเยือนพื้นที่ที่มีหิมะตกมากที่สุด ในโลกเช่นอาโอโมรินิงาตะฮอกไกโด และนากาโนะซึ่งเหมาะกับการเล่นกีฬาฤดูหนาวเป็นอย่างยิ่ง ในฤดูใบไม้ผลิคุณจะได้ชมดอกซากุระที่สวยงาม และพอถึงฤดูร้อนอากาศก็จะร้อนจากอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว และสุดท้ายในฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีโคโยหรือการเปลี่ยนสีของใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วง ถ้าคุณชอบอากาศหนาว และอยากสัมผัสหิมะจังหวัดที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้ จะเหมาะกับคุณแน่นอน ในบางรีสอร์ทคุณสามารถเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดได้ตั้งแต่ปลายเดือน พฤศจิกายน ไปจนถึงเชื่อหรือไม่ต้นเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียว ถ้าคุณคิดจะไปโอกินาวาในฤดูหนาวถึงแม้ว่าจะอยู่ทางใต้สุดแต่อากาศก็หนาวกว่าที่คิดนะ และเพราะคลื่นลมแรงกิจกรรมหลายอย่างจึงถูกยกเลิก ดังนั้นต้องระวังด้วยนะ ถ้าคุณวางแผนจะมาเที่ยวญี่ปุ่น ช่วงฤดูใบไม้ผลิเพื่อชมดอกซากุระหนึ่งในเคล็ดลับสำคัญของผมคือให้คอยเช็คพยากรณ์อากาศอยู่เสมอ หรือจะพูดให้ถูกก็คือพยากรณ์ซากุระบานในญี่ปุ่นนั่นเอง ใช่แล้วในฤดูใบไม้ผลิที่ญี่ปุ่น จะมีสิ่งที่เรียกว่าพยากรณ์ซากุระบานด้วยนะ คำแนะนำของผมคือควรปล่อยตารางเวลาให้ว่าง จะได้เดินทางไปชมซากุระตามที่ต่างๆ ได้สะดวก ทุกปีดอกซากุระจะบานไม่ตรงกันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศล้วนๆ ดังนั้นถ้าคุณไม่ล็อกแผนแน่นเกินไปก็จะมีโอกาสได้เห็นซากุระมากขึ้น วางแผนจะมาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนเหรออย่ามาเลย เว้นแต่ว่าคุณจะชอบเหงื่อไหลออกจากทุกส่วนของร่างกาย สุดท้ายแล้วฤดูที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละ อากาศกำลังดีเลย ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปแล้ว คุณยังจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีเป็นแดงน้ำตาลเหลืองสวยงามไปหมด มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกรวมถึงคนญี่ปุ่น เองก็ออกมาชมใบไม้เปลี่ยนสีกันมากมาย อากาศและวิวเหมาะกับการเดินทางสุดๆ ไม่ว่าจะนั่งรถไฟปั่น จักรยานหรือขับรถเอง ซึ่งนำไปสู่เคล็ดลับถัดไปของผม ข้อที่ 3 เช่ารถข้อดีที่สุดในการเดินทางรอบญี่ปุ่น ก็คือการขับรถเอง อย่าเข้าใจผิดนะชินคันเซ็นก็เจ๋ง และควรลองสักครั้งแต่ถ้าราคาของ General Pass จะขึ้น อาจจะแพงเกินไปสำหรับบางคน ถ้าไม่มี Rail Pass ราคาก็จะสูงมาก ถ้าคุณต้องซื้อรถเอง วางแผนจะใช้มันเดินทางไปทุกที่ นอกจากนี้การใช้สายการบินอย่าง Jetstar และ PG Airlines ก็เป็นวิธีที่ดี และประหยัดในการเดินทางรอบประเทศได้ง่ายขึ้น สายการบินเหล่านี้สะดวกสำหรับการเดินทางจากฝั่งหนึ่งของญี่ปุ่นไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่การเดินทางไปสนามบินอาจจะยุ่งยากและเครื่องบินก็ค่อนข้างแคบ แถมคุณอาจจะต้องนั่งข้างคนแปลกหน้าที่คุณไม่รู้จัก และไม่อยากคุยด้วยก็ได้ อย่างไรก็ตามการขับรถในญี่ปุ่น อาจจะแพงโดยเฉพาะถ้าคุณต้องเดินทางไกล ไม่ว่าคุณจะขับรถบนทางด่วนที่ไหน ในญี่ปุ่น คุณก็มักจะต้องเจอกับด่านเก็บค่าผ่านทาง ค่าผ่านทางเหล่านี้อาจจะถูกแค่ 500 เยน หรือประมาณ 3-4 ดอลลาร์ ไปจนถึง 12,000 เยน หรือประมาณ 90 ดอลลาร์ ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้สามารถสะสมจนกลายเป็นเงินจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว แต่ผมมีข่าวดีมาบอก รัฐบาลกลางเพิ่งประกาศว่าทางด่วน จะกลายเป็นฟรีในปี 2150 2150 หมายถึงปี 2150 จริง ๆ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะอย่างไรก็ตามถ้าคุณวางแผนจะเที่ยวเฉพาะภูมิภาค เช่นคิวชูฮอกไกโด หรือใครผมขอแนะนำวิธีนี้เลย แม้ว่าจะมีระบบขนส่งสาธารณะให้บริการแต่การได้สัมผัสธรรมชาติ รอบข้างด้วยจังหวะของตัวเองจากในรถยนต์นั้นดีที่สุด ยังมีหมู่บ้านร้านอาหารและศาลเจ้าลับๆอีกมากมาย ที่คุณจะไม่มีวันเจอถ้าเดินทางด้วยรถไฟ แถมยังไม่มีอะไรจะเทียบได้กับการขับรถผ่านภูเขาญี่ปุ่น เปิดกระจกลงแล้วปล่อยให้ลมเย็นๆพัดผ่านเส้นผมของคุณ ถ้าคุณวางแผนจะเช่ารถที่นารา และรู้สึกอยากลองสิ่งดูที่นั่นมีร้านพิเศษชื่อว่ากอชเรนเอกาด้วยนะ อะไรก็ตามที่มันเป็นหน้านะ แค่ 5,000 เยนคุณก็แค่หมุนกาชาปองแล้ว มันจะสุ่มเลือกรถให้คุณตั้งแต่มินิยันเมอร์เซเดสเลย ตั้งแต่โควิด-19 เริ่มต้นขึ้นการตั้งแคมป์ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น รวมถึงรถบ้านก็พัฒนาไปไกลด้วย ผู้คนเริ่มดัดแปลงรถของตัวเองจนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในรถได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์จริง ๆ มีบริการเช่ารถที่คุณสามารถเช่ารถบ้านได้จริง ๆ ซึ่งจะช่วยให้คุณจัดการเรื่องการเดินทางและที่พักไปพร้อมกันได้เลย นอกจากเช่ารถแล้วผมว่าคุณก็คงต้องมี Wi-Fi ไว้ใช้ Google Map ด้วยใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นผมขอแนะนำให้ซื้อซิมการ์ดต่างประเทศ หรือ Pocket Wi-Fi กับ Sakura Mobile เลย เขาเปิดให้บริการบนเครือข่ายที่ใหญ่และเชื่อถือได้ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น ยังนอกขโมให้คุณใช้อินเทอร์เน็ตได้เร็วและลื่นไหลไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในญี่ปุ่นก็ตาม แค่คลิกที่ลิงก์ในคำอธิบายแล้วสั่งซื้อซิมการ์ดหรือ Pocket Wi-Fi ให้จัดส่งไปยังที่อยู่ที่คุณต้องการรับในญี่ปุ่นได้เลย ซึ่งที่รับของก็มีให้เลือกหลากหลายทั้งสนามบินโรงแรมและที่ทำการไปรษณีย์ต่างๆ จากนั้นก็สนุกกับการใช้งาน Wi-Fi ได้ทุกที่ในญี่ปุ่นเลย ก่อนจะบินกลับบ้านแค่ใส่ซิมการ์ดลงในซองที่แนบมาแล้ว ส่งคืนเท่านี้ก็กล่าวคำไซโยนาระกับญี่ปุ่นได้เลย ง่ายแค่นี้เอง เดินทางแบบไร้กังวลเชื่อมต่อกับเพื่อนและครอบครัวได้ตลอดเวลาและอัปโหลดรูปลง Instagram ได้ทุกที่ในญี่ปุ่น ใช้ลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างเพื่อซื้อซิมการ์ดนานาชาติยุโรปหรือ Pocket Wi-Fi สำหรับทริปญี่ปุ่นของคุณได้เลย เอาล่ะเคล็ดลับข้อที่ 4 ของผม ระวังเรื่องไต้ฝุ่นและฤดูฝนด้วยนะ และแผ่นดินไหวด้วย ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมเป็นฤดูฝนของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ ซึ่งเรียกว่าซึยุ ฤดูนี้ยังถูกเรียกว่าฝนลูกพลัมด้วย เพราะตรงกับช่วงที่ลูกพลัมสุกพอดีซึยุอาจเริ่มต้นเร็วสุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมในพื้นที่ทางใต้ เช่นโอกินาวาและสิ้นสุดช้าที่สุดกลางเดือนกรกฎาคม ในภูมิภาคโทโฮคุตอนเหนือ คุณสามารถเช็คพยากรณ์ประจำปีทางออนไลน์ได้ และผมขอแนะนำอย่างยิ่ง ให้หลีกเลี่ยงการมาเที่ยวในช่วงเดือนเหล่านั้น แต่ก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน การเดินทางในช่วงเดือนนั้นมักจะเงียบสงบกว่า และหลายพื้นที่ก็ดูสวยขึ้นเมื่อมีฝนตก หนึ่งในเคล็ดลับอันดับต้นๆของผมคือการไปเที่ยวฮอกไกโด เพราะจังหวัดทางเหนือแห่งนี้แทบจะไม่มีฤดูฝนเลย อากาศที่นั่นเย็นสบายเหมาะกับการออกไปสัมผัสธรรมชาติ อันน่าทึ่ง และลิ้มลองอาหารอร่อยๆ จากนั้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมจะเข้าสู่ฤดูไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่นก็เหมือนกับเฮอริเคนในสหรัฐอเมริกาและมีระดับความรุนแรงหลากหลาย ไต้ฝุ่นเหล่านี้มักเริ่มต้นที่โอกินาวาแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ผ่านเกียวชูโอซาก้าและโตเกียว ไต้ฝุ่นแทบจะไม่เคยพัดเข้าฮอกไกโดเลย ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรไปเยือนที่นั่น นอกจากความชื้นและไต้ฝุ่นแล้วแผ่นดินไหวก็เป็นอีกเรื่องที่หลายคนกังวล แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปี 2011 ที่โทโฮคุ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันดี แม้จะมีแผ่นดินไหวขนาดเล็กเกิดขึ้นตลอดทั้งปีแต่โอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงจริงๆนั้นถือว่าน้อยมาก ผมไม่คิดว่าคุณต้องกังวลกับเรื่องนี้มากนัก และไม่ควรให้มันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไม่ไปเที่ยวญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามญี่ปุ่นมีการเตรียมพร้อมรับมือกับแผ่นดินไหวเป็นอย่างดีทั้งโครงสร้างอาคารที่ออกแบบมาให้ทนทานต่อแผ่นดินไหว และประชาชนจำนวนมากก็ได้รับการฝึกซ้อมรับมือเหตุฉุกเฉินอยู่บ่อยครั้ง คุณก็มักจะได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนเกิดแผ่นดินไหวทำให้มีเวลาสั้นๆในการเตรียมตัว จุดพิเศษ 5. อะไรนะไอ้พวกแว่นขี้มีรสชาติแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคของญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่เลย มันละลายในปากไหม ใช่ ข้อ 5 การอ่านบรรยากาศ มีวลีหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นที่เรียกว่า การเชื่อมั่นในการอ่านบรรยากาศ คนญี่ปุ่นเก่งมากในการสื่อสารความรู้สึกและความคิดของตัวเอง และมักจะพูดอ้อมค้อม แม้แต่ทุกวันนี้ผู้คนก็ยังใส่หน้ากากแม้ว่าจะไม่จำเป็นแล้วก็ตาม คุณมักจะเห็นกลุ่มพนักงานออฟฟิศชายหรือหญิงใส่หน้ากากด้วยกัน ถ้ามีคนหนึ่งใส่ทุกคนก็จะใส่กันหมด ถ้าคุณเป็นคนเดียวที่ไม่ใส่คุณจะกลายเป็นคนอาจถึงตายได้ หมายความว่าคุณไม่แคร์อะไรเลย อีกตัวอย่างหนึ่งในปี 2019 มีทวีตไวรัลจากผู้ชายคนหนึ่งสมมติว่าเขาชื่อคริสที่ไปเกียวโตเพื่อทำงาน ระหว่างการประชุมลูกค้าชมว่านาฬิกาของคริสดูดี เหมือนกับที่คนทั่วไปจะทำคริสก็รับคำชม และเริ่มพูดถึงนาฬิกาของตัวเอง โอ้ใช่นี่คือนาฬิกาที่สุดยอดมากๆที่คุณจะมีได้เลยนะ มันถูกส่งต่อมาจากทวดของผมหลายรุ่น และมันก็คลาสสิกเหนือกาลเวลาคุณว่าไหมล่ะ แต่ที่นี่คือญี่ปุ่น จริงๆ แล้วลูกค้าหมายความว่าการสนทนานี้มันยืดเยื้อเกินไปแล้ว ผมเริ่มเบื่อ และอยากให้คุณกลับบ้านได้แล้ว ด้วยการชมว่านาฬิกาของคริสลูกค้าจะสามารถดูเวลาและสังเกตได้ว่าคริสใช้เวลาของเขาไปมากแค่ไหน เป็นการกดดันทางอ้อมให้รีบจบการสนทนา คริสเอ้ยทำไมถึงไม่เข้าใจความหมายนั้นนะ แต่พูดจริง ๆ เลยนะเรื่องนี้ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่เกินจริงอะไร เพราะรายละเอียดเล็ก ๆ แบบนี้มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมญี่ปุ่น เวลาคุณขึ้นรถไฟแล้ว ถ้ามันเงียบคุณก็ควรจะเงียบด้วยเหมือนกัน หรือถ้ามีใครดูอึดอัดเวลาคุยกับคุณบางทีคุณก็ควรรีบไปและปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว อย่าเป็นเหมือนคริสต้องอ่านบรรยากาศให้เป็นนะ นี่ก็คือส่วนที่ 2 จาก 5 ข้อสำคัญที่คุณควรรู้ก่อนจะมาญี่ปุ่นสำหรับทุกคนจากแพนเดโค หวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยคุณได้นะ และอย่าลืมอย่าเป็นเหมือนคริสต้องอ่านบรรยากาศให้เป็นแล้ว เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ